ซีซั่นหน้าขึ้นแรงแดงอ่ะ ซีซั่นนี้ผมขึ้นมาแล้วผมได้ป้ายแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ไงได้แล้ว
เจอได้มาแล้วแต่ไม่ได้
เลย
เนี่ย
ที่ นั้นในแววตา
นี่ ใช่ ใครไม่กดวะ
ไม่เคยขาดคิด
ก็เรียกว่าอยู่ที่เปล่าเชิญเขาตีแล้วบอกเลยผมบวชไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยผมไม่ติ้งกับไม่รู้จักเลย
เข้าผิดที่เลย
ไม่มันเป็นใครเชิญเข้ามา
เข้าที่เมื่อคืน
แต่เดี๋ยว พี่บ่าวโดนแกล้งหนูไม่จบเลยเป็นหนูเข้าที่คุณหนุ่มหนุ่มสามคนน่ะ
เอาไอ้เหี้ยวิ่งมาต่อยกูเฉย อ๋อพวกมันพวกมันน่าจะมาเป็นตี้กันวะ <laughs> มีได้
เปิด กันหมดเปิดกันหมด
โดนโดนลุมครับโดนลุมครับโดนลุมครับผม
มีไหมชื่อนี้แต่
ใครดู ผมจะเอาจริง ผมจะเอา มันก็เป็นมันก็มันก็เป็นไก่ตัวหนึ่งอ่ะพี่
ที่แล้วนะ
เอาดูประมาณไปก็ร่วงหมดละ เอ็มเอ็นเจ
แล้วมึงก็ต่อยก่อน
ทีวี แค่นั้นนี่นี่วะ
ตอนนี้มึงต้องต่อย
ชื่อช่องผมนะครับสมิธลูเปนะครับ stream อยู่ในช่องแอปนิโมทีวีครับไปกดติดตามได้
นะตีนเหรอ
อยู่ในช่องโดเรมอน
โอ้ย
โอ้ โดนแต่พวกมัน เออมาเด้มาเด้
โอ้ยตัว
First blood.
แม่
Double kill.
เอา เมียหน่อย
จะทำยังไงให้โดนยิง
กูยิงมันเข้าไปถึงแล้วอ่ะแต่มันไม่ล้มอ่ะ
โอ้โดนหัวเราหลอยไข่นุ้ยไม่เห็นเก่งเลย ก็ไม่เห็นเก่งเลย
แต่งตัวเหมือนกันคิดว่าจะเก่ง ที่แท้กา
เออโหกากเกิน แค่ตาแรกเฉยๆหรอกแค่ตาแรกก็ก็แค่ให้ให้เด็กมันรู้รสชาติชนะ
ไปดิ
ไม่รู้เหรอ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็โดนหัวแตกกระบาลแยกเลย
แล้ว บ่าวว่า
มัน มันว่าเหมือนมันว่าอุ๊ยเหมือนมันจะมากันหมดเลยว่ะ
ไป
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้ย
ชุบเลยชุบเลยหนูดูให้อยู่ พี่บ่าวระวังนะตรงพี่บ่าวมีวิ่งไปตัวหนึ่ง
โอ้บา ไม่ใช่เป็นยาตา
โอ้ไม่เห็นเก่งอะไรเลย
แปดดีครับ
โอ้อยู่ด้านหลัง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยตัวเดียวอยู่หลังกล้องอยู่หลังกล้อง ตัวหนึ่งอยู่หลังกล้อง
เออมาทำให้ดูดาวมันอยู่ตรงบันไดด้วยด้วยในตัวหนึ่ง
เอาแต่สู้เลย
ไม่เห็นเก่งอะไรอย่างที่คิดเลยว่ะ
ตัวที่สองมาผ่านกระสุนโดนหัว
ไม่เห็นเก่ง เสียเวลาจริง
ตัวที่สองผ่านลูกกระสุนโดนหัวเฉยเลย
ๆใส่ ใส่
วิ่งมาเขา
เหยียดนั้น อีกปาก
ไม่ได้นะช่องพี่บ่าวเด็กๆดูเยอะพี่บ่าวสติอยู่ ทางนี้
อย่าไปจากฉันได้ไหม อยู่กับฉัน ยัง
อยู่ในบ้านอยู่ใน
เดี๋ยวผมไปเอง
บ้านมีหลังไอ้พวกนี้
Kill.
หัวแตก
โอ้ใครล้าผมวะ
แตก
ได้ เอาปืนหาย
พี่เบิร์ดล้าผมมาโอ้โหไอ้ตรงนั้นมันแตกแล้ว
แค้นไงแค้นโดนต่อยหัวเมื่อกี้ไง
เออเราฆ่าหนึ่งอะ
เข้าไปแล้วตัวเสียงไม่ได้เลยอะ
เรื่องราวของฉัน เธอรับได้ไหม
ให้เฉย
กว่านี้
ๆฉัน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 อยู่บ้านกลางครับอยู่บ้านกลางที่บุราบหลัง อ๋อ โอ
First blood.
เค หมด อ่า ให้ไปละ
หัวแตก
อย่าไปจากฉันได้ไหม
อีกตัว
ฉันไม่มี โอ้พี่บ่าวฆ่าได้หนึ่ง
โดน
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในดวง
ไม่รู้ พี่ไม่ใส่ skin เหรอเป็นชุดเดิมเมื่อกี้อยู่ ยังไม่ได้แต่งตัว บอกพี่บ่าวด้วย
เปิดแต่งตัวแป๊บหนึ่งพี่ เพลงเพลงเพลง ขาโย ขาโยมาแล้ว
สโลว์ พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดผมวิ่งไปก่อนเลยผมโดนต่อยพี่เบิร์ดก็ตามพี่เบิร์ดก็โดนต่อยตาม
ไปจับไปช็อตไปต่อยช่วย เข้ามันทีละห้าเอง